สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบันแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ บ้านน้องอิงครับ กับท่านมหาโด อ่าบรรยากาศเช้าครับ หลังจากที่เมื่อวานลมพายุเข้า พร้อมกับเสียงฟ้าฮ้องบุมบัมบุมบัมบุมบัม แล้วก็มิดอิ่มสิม หยดเดียวก็ลงอยู่หยดหนึ่งครับ ป๊อกป๊อก ป๊อก แล้วเลยครับ
อิหยังอะบังออก จักบาทนี่ บ่ อืมสิบบาทเนาะ อันดีกว่าบ่มี มันแพง
แม่นครับ อากาศกะหล่ำอิหยังแพงเบิดเลย
เออ พอแล้วจ้า
ปลา หูขาวพี่น้องหูขาว หูขาวแห้ง เอ้ยยืนอยู่นี่แจ้งจางปางเลย
สามร้อยสามสิบเอ็ด
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่จนเหลื่อมตา บักฮุง
เป็นสิเว้า
มันฮุงจนเหลื่อมตาเลย วันนี้เรามีเงินสิบบาทนะครับ เราพกเงินสดนะครับเราไม่ไม่ไม่ใช้เงินแอป เพราะว่าเรามีสิบบาท ไปแล้วครับไปแล้ว ฮาดปลาแตกสวดๆเลยพี่น้อง ไป ไปครับ ปลาแตกสวดๆเลยครับ กบกับพ่อกบพี่น้องพุ่น เบิ่งมันแดดแรงครับ มันร้อนแรงจนหญ้าบ่เกิดแหม หญ้าก็ยังตายไปหมด เนี่ย ที่มันเกิดนั่นบ่แม่นหยังเดะ เพิ่นสูบน้ำใส่ครับ เพิ่นสูบน้ำสระ อ่า ที่มันยังมีเขียวเขียวอยู่นะ มันก็เลยถูกน้ำสระมันก็ชื้นไปคราวหนึ่งมันก็เกิดหญ้าขึ้นมา แต่หม้องงานอื่นนั่นบ่ มิด นี่แถวนี้น้ำบ่มาฮอด แห้งตายหมดครับ งัวควายนี่แทบสิบ่มีหญ้าให้กินน่ะ ต้นไม้นี่ก็ยังตายอะ มันร้อนมันแล้งครับ มันแห้ง <coughs> มื้อวานนะครับ เป็นวันครอบครัว ทีมงานรถตู้นะครับ กิจกรรม คือเราก็ทำกิจกรรมกันครับพี่น้อง กินหมูกระทะ ร้องเพลง ไอ้ พูดจาประสาความบันเทิงนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ไลฟ์สด บ่ได้อิหยังเลยครับ <laughs> คือแบบว่า ความสุขของ ของไอ้ ทางนี้คืออยากสิแบบว่า ปลดปล่อยให้เต็มที่นะครับ โดนโดนมันได้หยุดเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง โดนโดนปีหนึ่งสิได้หยุดแบบบ่มีงานอยู่สองมื้อสามมื้อจั่งซี้นะ แบบที่ว่าบ่มีงานนี่คือมื้อนี้หยุด มื้ออื่นหยุดต่อกันจั่งซี้นะครับ แล้วมันก็ได้ ได้เต็มที่ แล้วก็ได้พักผ่อนเต็มที่มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งจั่งซี้นะ หายากนะครับ โอกาสแบบนี้ มื้อคืนเพิ่นก็เลยกินหมูกระทะครับ กินหมูกระทะแล้วก็ร้องคาราโอเกะนะครับ ม่วนม่วนกันนะครับพี่น้อง มื้อคืนนี้ถือว่าเป็นอีกคืนหนึ่ง มื้อหนึ่งนะครับ ที่ร่วมญาติ ร่วมญาตินะครับ มื้อคืน กินหมูกระทะ ร้องคาราโอเกะนะครับ สร้างความบันเทิงนะครับ ในกลุ่มนะครับ โดยที่อยากถ่ายคลิปอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า คือเพิ่นได้ปลดปล่อยอะนะ <laughs> ปลดปล่อยความสุขและความบันเทิงนะพ่อเอกว่าอ่ะ มื้อนี้ขอ ม่วนเต็มที่แบบบ่ถ่ายคลิปเด้อพ่อเอกว่าอ้าวพ่อเอก พ่อเอกอยากอยากอยากสิเก็บ ความสุขไว้ เต็มที่นะครับก็เลยอ้าว เฮากับบันเทิงกันครับ ครับแต่ว่าก็บ่ดึกเด้ครับพี่น้องฮอด ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่ล่ะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็พากัน เก็บเมียนนะครับเตรียมตัวพักผ่อนแล้วเตรียมตัวนอนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิพากันไปไสเพิ่นสิพากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวเพิ่นก็จะมี อัพคลิป ถ่ายวิดีโอให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้ติดตามกันต่อนะครับ ส่วนเรื่องเสื้อที่เป็น box set นะครับเป็น gift set ไอ เสื้อหมวกกระเป๋า เข็มกลัด รูปสติกเกอร์ อันนี้เรากำลังวางแผนกันนะครับกำลังวางแผนกันว่าจะทำ ออกมาจำหน่าย เป็นเซตนะครับเป็นเซต ได้ครบชุดนะครับ กำลังปรึกษากันคุยกันว่า จะทำออกมาเป็นเซต ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้จับจอง เซตละเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ แต่ละเซตจะมี run number นะครับคือเริ่มจาก ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รันไปอาจจะเฮ็ดไปอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า หรือ เฮ็ดไปอยู่ที่ สี่เก้าเก้า แบบนี้นะครับก็อยากสิยัง โดยที่เอาออกมาโปรโมท ยังเบิ่งว่า <coughs> จะมีคนสนใจเท่าใด แล้วอาจจะเปิดเป็น pre-order นะครับ หลังจากสั่งจองแล้วอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งได้ของประมาณนี้นะครับเพราะว่า เราอยากรู้ว่าจะมีคนสนใจมากแค่ไหน เปิด pre-order แบบนี้นะครับรอติดตามครับพี่น้องบ่เกินหนึ่งสัปดาห์เราจะ มีรายละเอียด ที่แน่นอนชัดเจนครับ ว่า จะเปิดจอง วันไหนและ ราคาเท่าไหร่ อยากให้ได้เป็น เซต ของที่ระลึกนะครับได้ หาอย่างในครั้งเดียวในกล่องเดียวนะครับก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ติดตามเรื่อยๆนะครับทางเพจ รัตนาพรแบนนะครับหรือว่าทาง Facebook บ่าวโทน Facebook ต่อเตยหรือว่า Facebook ของคู่หมอนอิงพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official หลายๆช่องทางนะครับ เราจะมีการประชาสัมพันธ์ก่อนเปิดจองแน่นอนครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาครับในคลิปวิดีโอเป็นการสนับสนุนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ มีเรื่องราวอีหยังกะทัก Facebook นะครับ ทักข้อความบ่าวโทนมาได้เลยครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะตอบพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สำนีสักก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ